ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องนี่เลย Power Gacha นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะ ทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลอดภัยหายห่วง ก็ใครที่สนใจนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะสอบถามเนี่ย ก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ Power Gacha ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับช่อง สามสามศูนย์สาม Live นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับเกม One Punch Man นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ ก็จะเริ่มปีใหม่แล้วนะครับ ทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการย้ายกิจกรรมเข้ามาเยอะแยะมากมายเนาะ อย่างเช่นตัวของเทศกาลหิมะนะครับ แล้วก็ล่าสุดคือจะเป็นตัวของกิจกรรมต้อนรับตัวละครใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากๆภายในเรื่อง One Punch Man นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมเนี่ยอวยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยลองไปดูกันสักหน่อยละกันอ่ะก็จะเป็นกิจกรรมตรงนี้เนาะ แล้วก็มาที่แข่งต่อภาพนะครับ นี่ตรงนี้เลยอ่ะเราเนี่ยก็จะเห็นตัวละครใหม่นะครับ ที่จะเข้ามาในเดือนหน้าหรือว่าปีใหม่นี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยชื่นชอบเนาะ นี่นะครับ คือก็จะเปิดเร็วๆนี้นะครับ ก็จะเข้ามาแล้วนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยที่แจกนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยน่าจะอ่าเคยเห็นกันมาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเล่นกันมาตลอดใช่ไหมก็อ่าผมเนี่ยเคยเห็นกิจกรรมพวกนี้ที่เป็นตัวละครอื่นๆเนี่ยเคยเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นนะคือผมไม่ได้เล่นนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้ไปทำการดูของอ่าช่องอื่นๆมานะครับ ก็ได้ทำการเห็นพวกกิจกรรมพวกนี้เข้ามานะครับอ่ะก็ของรางวัลที่แจกแบบการันตีนะครับ ก็หลังจากที่เราเนี่ยประกอบภาพเสร็จแล้วนะ ก็จะมีหีบชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มนะครับ แล้วก็ตัวของการ์ด อี พี นะครับ แล้วก็ของรางวัลข้างล่างเนี่ยเรามีโอกาสได้นะครับ ถ้าทุกคนโชคดีนะครับ ก็อาจจะได้ตัวดำนะ ใครที่ขาดตัวดำเนี่ยก็ภาวนาให้ตัวดำเนี่ยออกเยอะๆแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนั้นเนาะ
Okay.
แล้วก็เราเนี่ยสามารถแชร์ได้นะครับ ก็ถ้าเราแชร์เนี่ยเราก็จะได้รับการ์ดหนึ่งใบนะครับ ก็จะเป็นการ์ดสุ่มนะ อาจจะเป็นการ์ดสุ่มประมาณนี้เนาะ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการอ่ะประกอบภาพไปแล้วนะครับ ประมาณสองครั้งนะครับ ถ้าเราเนี่ยประกอบภาพครบห้าครั้ง เราก็จะได้ตัวของรูปอวตารมาใช้แบบฟรีๆสามวันนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าประกอบภาพครบสิบห้าครั้งเนี่ย เราก็จะได้ตัวของอ่าหินคอนะครับ ที่เอาไปใช้อัปเกรดในตัวของอ่าบ้านเรานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ กิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับ ก็อย่างเช่นตัวของอ่าตู้จับตุ๊กตานะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยอ่าเรียกได้ว่าโคตรเกลือ รู้สึกว่าตอนที่ผมเล่นตอนแรกๆนะครับ มันก็มีเหมือนกันนะ และคือเกลือมากๆนะครับ คือยังไงเราก็ต้องเติมเงินอะถ้าเราอยากจะได้ของดีๆนะครับ ถามว่าถ้าเราไม่เติมเนี่ย เราจะมีโอกาสได้ของดีๆไหม โอ้โห ผมบอกเลยว่าโคตรยากฮะ ยังไงก็ต้องเติมนะ อ่ะ ก็ ประมาณนี้ละกันผมก็เลยแบบว่าไม่อยากจะเอามารีวิวเท่าไหร่ และกิจกรรมต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมปีใหม่ login นะครับก็เราเนี่ย login ครบเจ็ดวันนะครับเราก็จะได้ของตามภาพเลยนะครับก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกเนี่ยเราก็จะได้ยันมานะครับซึ่งยันพวกนี้เนี่ยเราสามารถเปิดสุ่มได้ด้วยนะครับก็ของรางวัลในนี้นะครับมีตัวของอ่าเพชรนะครับตัวอัญเชิญพิเศษนะครับแล้วก็ตัว supply อัพดาวตัว supply อะไหล่นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของตัวเสบียงนะครับแล้วก็ตัวอัพดาวอีกหนึ่งอันแล้วก็เพชรแปดสิบนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เราสามารถสุ่มได้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการอ่าสุ่มไปแล้วนะครับได้ตั๋วอ่า supply อัพดาวมานะครับหนึ่งอันนะครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยเราก็จะได้ตัวของอ่ารูปตัวของแมลงสาบปลุกตื่นนะครับเอามาใช้กันแบบฟรีๆนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวของอ่าโบนัสเหรียญนะครับที่เราเนี่ยอ่าสามารถทำอ่ากิจกรรมภายในเกมนะครับเราก็จะได้เหรียญมาเนาะถ้าเราได้เหรียญมาเราก็เอาไปสุ่มอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็จริงๆแล้วมันก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ผมไม่ได้ทำการอัปเดตเนาะซึ่งทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็กิจกรรมที่อ่ะเข้ามาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นกิจกรรมอ่าเทศกาลหิมะนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเรียกได้ว่าแจกหนักจัดเต็มกันมากๆนะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาดูของรางวัลกันสักหน่อยละกันนะครับว่าแจกอะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกนะมาที่ของสะสมกันเลยนะครับนี่ตรงนี้เนาะอันนี้คือถ้าเราใช้กระป๋องม่วงเนี่ยครบ สองพันห้าร้อย แต้มนะครับก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดตามนี้ไปเลยก็อย่างแรกนะครับก็จะเป็นตัวของภาพพื้นหลังนะครับก็ใช้ครบสามร้อยแต้มและก็ต่อมานะครับถ้าเราใช้ครบหกร้อยแต้มเนี่ยเราก็จะได้ตัวของอ่าตั๋วสุ่มอาวุธเฉพาะของตัวละครนะครับสองใบและก็ชิ้นต่อมานะครับก็ถ้าเราใช้ครบ หนึ่งพัน แต้มนะเราก็จะได้ตัวของอ่าตั๋วที่เราเอาไปใช้รีตัวละครนะครับหนึ่งใบและก็ชิ้นต่อมานะครับถ้าเราใช้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับเราก็จะได้แท่นไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับจะเป็นแท่นสีม่วงด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้ครบ สองพัน แต้มเราก็จะได้ตั๋วดำมาทั้งหมดสองใบนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าดีมากนะครับคือผมจะขาดตั๋วดำอยู่พอดีเลยนะก็จะเก็บแบบให้ได้มากที่สุดนะครับคือไม่รู้ว่าจะเก็บครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบหรือเปล่านะและก็ชิ้นสุดท้ายนะครับก็เราเนี่ยต้องใช้แต้มนะครับถึง
Okay.
สองพันห้าร้อย แต้มนะครับเราก็จะได้ตามมาใช้แบบเท่ๆท้ายชื่อนะครับแล้วก็ผมคิดว่ากิจกรรมนี้นะครับสายฟรีเนี่ยน่าจะเก็บครบกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าระยะเวลาเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่นานอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่มั่นใจนะว่าในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับคือกิจกรรมนี้จะเข้ามาหรือเปล่าถ้ากิจกรรมนี้เข้ามาด้วยเนี่ยผมเรียกได้ว่าโอ้โหยิ้มกันเลยทีเดียวนะใครที่เป็นสายฟรีนะครับเราจะหาของม่วงจากกิจกรรมนี้ได้ฟรีๆเลยนะครับก็จะหาได้ง่ายมากๆเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูของรางวัลต่อไปละกันอ่ะก็จะเป็นของขวัญราชินีนะครับอย่างที่ผมบอกนะถ้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับคือกิจกรรมนี้เข้ามานะครับคือเราเนี่ยจะหาของม่วงได้แบบง่ายมากๆเนาะก็จะเป็นตัวของชั้นที่หนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้ตัวของอุปกรณ์สีม่วงนะครับนี่เห็นไหมอ่าก็จะได้เศษตรงนี้นะครับถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับคือในช่วงแรกหรือว่าช่วงต้นเกมเนี่ยคือเราจะหาตัวของชุดสีม่วงเนี่ยยากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกิจกรรมนี้นะครับเรียกได้ว่าหายห่วงกันเลยนะครับใครที่มีปัญหาในการหาของสีม่วงนะครับก็เราจะมาหาของสีม่วงในนี้แทนนะครับก็ถ้าเราสุ่มได้ตัวของเศษสีม่วงมาเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับเราก็จะได้มาทั้งหมดคือห้าเศษนะครับและคือเศษตรงนี้นะครับเราสามารถสุ่มได้แบบไม่จำกัดด้วยนะครับก็ภาวนาแล้วกันนะครับว่าอย่าได้ตัวของอ่าโปรไฟล์หิมะเนี่ยไวนะครับถ้าเราได้ไวเนี่ยเราก็จะข้ามไปชั้นสองทันทีนะครับเราจะไม่สามารถสุ่มของชั้นที่หนึ่งได้อีกแล้วนะครับนี่เห็นไหมคือผมไม่สามารถอ่าเลือกเป็นชั้นที่หนึ่งได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นละกันนะครับอย่าไปซีเรียสมากนะครับคือของฟรีเนาะอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็ชั้นที่สองนะครับเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้เนาะอ่ะมีของใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะครับอย่างตัวของการ์ดผนึกพลังงานเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเล่นไม่ทันระบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวของหีบเลือก costume ตัวของชุดอุปกรณ์นะครับนี่เลยแล้วก็จะมีตัวของหีบแผ่น V นะครับอ่ะประมาณนี้ในของชั้นที่สองนะครับแล้วก็ชั้นที่สามนะครับก็จะเป็นตัวของตานักโทษค่าหัวนะครับอันนี้เรียกได้ว่าโคตรดีฮะผมอยากจะได้มากๆเนาะแล้วก็จะเป็นตัวของหีบเลือก costume นะครับก็เหมือนเดิมเลยก็จะเป็นตัวของหีบเลือกชุดอุปกรณ์นั่นแหละนะแล้วก็จะเป็นตัวของอ่าชิ้นส่วนเพิ่มสีส้มแล้วก็สีม่วงนะอ่าประมาณนี้และก็ชั้นที่สี่นะครับก็จะมีตัวของการ์ดอัพดาวนะครับหินปลุกตื่นรูนะครับกล่องเลือกสากล ssr แล้วก็อุปกรณ์กันนะครับหีบเลือก costume อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดีมากๆนะคือแจกทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งเซตเลยนะครับก็อ่ะชั้นที่สี่เนี่ยมีสองชิ้นอ่ะชั้นที่สาม หนึ่งชิ้นชั้นที่สองอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็เรียกได้ว่าแจกครบไปเลยนะครับหนึ่งเซตเต็มๆและก็ชั้นที่หนึ่งนะครับเราก็ยังสามารถได้ตัวของหีบชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มด้วยนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยคือประมาณสามสิบกล่องนะครับถ้าเราเนี่ยโชคดีนะครับเราเปิดได้ห้าชิ้นบ่อยๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าสุ่มของส้มกันได้เยอะเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยสุ่มได้ประมาณสองชิ้นเลยนะเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมเนี่ยอ่าสุ่มได้กี่ชิ้นบ้างนะครับคือผมเนี่ยเปิดทีเดียวเลยนะครับคือสามสิบกล่องเพราะว่าหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้มาสามกล่องเนาะก็สุ่มได้ทั้งหมดคือสิบครั้งนะครับเราก็จะได้มาทั้งหมดคือสามสิบกล่องโอ้โหเรียกได้ว่าหวานๆฮะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับตัวของกิจกรรมหิมะนะครับแล้วก็ถามว่าไอ้ตัวของตาหิมะเนี่ยหาจากไหนนะครับก็แน่นอนฮะเราก็ต้องไปใช้กระป๋องนะครับแล้วก็มีภารกิจด้วยนะฮะก็ให้เราเนี่ยมาทำเนาะพอเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับเราเนี่ยก็จะได้ตัวของตาหิมะมากนะครับสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็จะมีพวก quest รายวันให้เราทำซึ่ง quest พวกนี้เนี่ยคือไม่พอที่เราจะเอาไปสุ่มอยู่แล้วเนาะต่อวันอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถไปฟาร์มที่ลานหิมะได้นะครับก็ตรงนี้เลยอ่ะก็ถ้าเราเนี่ยเข้ามาฟาร์มในนี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมกด bonus item กันด้วยนะครับก็อย่าลืมมาใช้สเก็ตบอร์ดกันนะครับก็ถ้าเราใช้สเก็ตบอร์ดเนี่ยหลังจากที่เราลงด่านจบไปแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวของตาหิมะเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะจากเดิมเนี่ยสมมติว่าถ้า drop มา ยี่สิบอ่ะมันก็จะบวกไปเพิ่มอีกประมาณ สี่ ห้า หก อะไรแบบนี้นะครับก็จะได้ตัวของตาหิมะเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็ถ้ายังไม่พอนะครับเราสามารถไปหาที่รถกระเช้าได้ นะครับแต่ว่ารถกระเช้าเนี่ยทางระบบเนี่ยก็จะล็อกระบบเอาไว้นะครับคือจะไม่ให้เราเนี่ยลงเกินที่ระบบเนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะครับถ้าเราลงเกินเนี่ยหรือว่าถ้าเรานะครับลงได้เรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลเนี่ยเยอะแบบมากๆนะครับก็อย่างเช่นตัวของตาหิมะเนาะเราก็จะได้ตาหิมะมาไปสุ่มของนะครับของที่เราจะได้จากตาหิมะเนี่ยโอ้โหของอย่างดีฮะก็อย่างที่ผมเนี่ยบอกทุกคนไปนะครับแล้วก็ของอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายจากกระเช้านะครับอย่างเช่นตัวของอ่ะเศษ ssr บวกนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของเศษชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มนะครับที่เราจะได้จากในนี้ด้วยก็เรียกได้ว่าแจกเยอะแจกหนักมากๆนะครับก็อ่ะประมาณนี้เนาะระบบเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องอ่าล็อกเอาไว้นะครับก็น่าจะเป็นคืนนี้นะครับเวลาตีห้าเนาะถึงจะทำการอ่าเปิดให้ลงเล่นนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาลงเพิ่มเติมละกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับตัวของกิจกรรมหิมะนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันมากๆนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะจากกันไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมปลุกพลังประชาชนนะครับกิจกรรมนี้คือผมเนี่ยเกือบลืมกันไปเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยจะได้ตัวของ
Okay.
costume โซนิกร่างที่สองมานะครับแล้วก็ของรางวัลเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าแจกเยอะมากๆนะครับมีตั๋วม่วงห้าใบด้วยนะครับโอ้โหอย่างแจ่มฮะแล้วก็จะมีตัวของอ่ะชิ้นส่วนเศษอุปกรณ์สีส้มนะครับยี่สิบชิ้นก็เรียกได้ว่าสุ่มกันแบบฟรีๆเลยหนึ่งชิ้นนะครับเต็มๆแล้วก็จะมี quest ให้เราทำด้วยนะครับก็ quest เนี่ยก็คือตามนี้เลยเนาะอ่ะของรางวัลก็คือตามนี้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยละกันก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ